อสคได้ 5 ปีนะ ก็เกิดปัญหาน้ำนมดิบล้นตลาดนะครับ เพราะว่าไม่มีโรงงานแปรรูปน้ำนมนะ รวมถึงคนดื่มนมเองในสมัยนั้นก็มีไม่ได้เยอะนะครับ ไม่ได้รับความนิยมเหมือนสมัยนี้ เมื่อเจอปัญหานี้ในหลวงร.9นะครับ ท่านก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ก่อตั้งโรงนมผงสวนดุสิตซึ่งเป็นโรงงานผลิตนมผงแห่งแรกของประเทศไทย หลังจากนั้นยังมีการตั้งโรงงานแปรรูปน้ำนมอื่นๆนะครับ เพิ่มบนพื้นที่โครงการสวนพระองค์ สวนจิตรลดา อาทินมอัดเม็ด เนยแข็งนม UHT ไปถึงโรงน้ำดื่มซึ่งผลิตจากน้ำที่เหลือจากกระบวนการระเหยนม เป็นการสาธิตผลิตนมแบบครบวงจร นอกจากโครงการที่ผมพูดมาในหลวงร.9นะครับ พระองค์ท่านก็โปรดเกล้าก่อตั้งโรงนมผงหนองโพที่จังหวัดราชบุรีอีกที่หนึ่งเพื่อแก้ปัญหาน้ำนมดิบล้นตลาดนะครับ รวมถึงผลิตภัณฑ์นมช่างหัวมันนะ โครงการช่างหัวมันอีกด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ก็พูดถึงว่าการเลี้ยงโคนมหรือโคนมนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพพระราชทาน ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยนะครับ เพื่อสร้างอาชีพและสุขภาพที่แข็งแรงให้กับปวงชนชาวไทยต่อไปนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ส่วนการตอบคำถามที่แจ้งไว้สำหรับตอนต้นคลิปว่าจะแจกเสื้อ 10 ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้แล้วนะ เพื่อเป็นการใบ้คำใบ้นะครับ ถ้าหากใครชื่นชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง YouTube ให้เราด้วยนะครับ ถ้าอยากให้เราทำอะไรนะครับที่เกี่ยวกับวัวนม หรือเกี่ยวกับเรื่องอื่น ก็สามารถแจ้งให้เราได้เลยนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ลากันแล้วนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย